สวัสดีครับสมาชิก YouTube ช่องดูดวงซินแสปิ๊ก Channel นะครับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับการทำนายดวงชะตาราศีกรกฎนะครับผมนะฮะก็จะเป็นประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับปีหกหกนี้นะครับ ชาวราศีกรกฎนะครับก็จะเป็นผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงสิบห้ากรกฎาคมถึงสิบหกสิงหาคมนะครับแต่ถ้าอยากทราบว่าลัคนาตัวเองอยู่ราศีไหนเนี่ยนะครับจะต้องใช้เวลาเกิดนะอันนี้ก็ย้ำกันอีกทีนะสำหรับในวันนี้นะครับนะที่วันที่ทำนายก็เป็นตรงกับวันที่สิบเก้านะครับพฤศจิกายนนะครับดังนั้นวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนเนี่ยดาวก็จะมีการย้ายกันพอสมควรนะครับผมนะก็จะมีดาวอาทิตย์นะครับเลขหนึ่งนะครับย้ายจาก ราศีตุลเข้าไปสู่ราศีพิจิกนะครับผมนะฮะ ก็ตรงนี้นะฮะก็เหมือนกับหลุดพ้นจากอาการที่เป็นนิดนะครับผมนะคือการเป็นนิดนี่คือแบบว่า อับแสงนะครับไม่สว่างไสวนะครับผมนะนะดวงใครที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องดาวอาทิตย์ตรงนี้นะครับก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบเหมือนเขาเรียกว่าไงก็อาจจะมีปัญหานะครับนะฮะในเรื่องอำนาจบารมีนะครับนะแล้วยิ่งอย่างจะสังเกตได้ว่านะครับดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องผู้นำนะครับซึ่งดาวอาทิตย์ในสำหรับดวงประเทศเนี่ยก็คือดาวของดวงนายกนะครับผมนะก็จะสังเกตว่าช่วงนี้นายกเนี่ยมีงานเข้าเยอะนะครับผมนะก็อันนี้ก็อันนี้ก็รู้รู้ไว้เป็นข้อมูลนะครับผมนะฮะก็ยังต้องเหนื่อยกันอีกเยอะนะครับผมเพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องผู้นำในประเทศเนี่ยนะครับเคลื่อนที่ไปอยู่ในเรือนที่เป็นอรินะครับผ่านอริมาแล้วนะครับเข้ามาสู่เป็นอยู่ราศีตุลก็เป็นนิดอีกนะครับแล้วก็มาสู่เรือนมรณะนะครับในช่วงปัจจุบันนี้ก็โอ้โหค่อนข้างหนักหน่วงอยู่นะครับนะครับสำหรับรัฐบาลนะครับผมนะก็ยังต้องใช้เวลาลุ้นกันอีกน่าจะถึงข้ามปีนะฮะอันนี้อ่ะมามาสู่เรื่องของชาวราศีกรกฎละกันนะครับชาวราศีกรกฎนะครับนะฮะลัคนาจะอยู่ประจำราอ่า ราศีกรกฎตรงนี้นะครับนะตำแหน่งแรกนี้คือตนุนะฮะก็มาดูเรื่องการเงินนะครับเรื่องการเงินจะปกครองโดยราศีสิงห์นะครับดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับวันที่สิบอย่างถึงสิบเก้าเนี่ยนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับย้ายเข้าไปนะครับนะจากราศีตุลเนี่ยเข้าไปสู่ราศีพิจิกนะครับในเรือนนี้เนี่ยเป็นเรือนปุตตะนะครับผมนะนั้นการเงินเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองนะครับผมนะจากงานใหม่อาชีพใหม่นะครับหรือเป็นลูกค้าใหม่ๆจะเข้ามานะครับผมนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าเป็นลูกค้าที่อายุน้อยกว่าหรือว่าเป็นคนใหม่ๆหรือที่ เรามีคนแนะนำกันมาเนี่ยนะครับก็จะนำเงินนำทองมาให้เรานะครับผมนะขณะเดียว เดียวกันเนี่ยนะครับก็มีดาวพุธนะครับซึ่งมาเป็น พุธเป็นมิตรกับอ่าก็คือพุธ นะครับกับอาทิตย์เนี่ยเขาก็เป็นคู่มิตรกันนะครับหนึ่ง สี่ตรงนี้ก็เป็นคู่มิตรกันและดาวพุธเนี่ยเป็นตัวแทนของเรือนสหชะนะครับก็คือการสื่อสารนะครับก็อาจจะมีการสื่อสารจากคนที่เป็น รุ่นน้องบริวารนะครับคนที่อายุน้อยกว่าเราเข้ามานะครับทำให้เรามีโอกาสหาเงินหาทองได้นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นจากเรื่องการงานหรือจากการค้าขายนะครับผมนะตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับแล้วขณะเดียวกันนะครับดาวอังคารเลขสามตรงนี้ที่อยู่เนี่ยนะฮะก็มาจากเรือนกัมมะด้วยปัจจุบันมาอยู่ในราศีพิจิกก็มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีนะครับผมการที่มีเป็นมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีก็คือการงานของท่านเนี่ยนะครับในชาวราศีกรกฎเนี่ยก็คือการงานเนี่ยค่อนข้างจะ แข็งแรงนะครับผมนะหมายถึงว่าการงานก็ค่อนข้างมั่นคงนะครับผมนะแล้วก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาอีกเยอะเลยนะครับนะใครที่แบบกำลังแบบรองานใหม่พิชงานอยู่นะครับก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่เข้ามานะครับผมนะอาจจะมีการสื่อสารอาจจะมีการ เขาเรียกว่าส่ง ส่งมอบงานใหม่มาให้แก่เรานะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะดีๆของชาวราศีกรกฎ แต่อย่างไรก็ตามนะครับนอกจากมันมีดาวคู่ดาวหนึ่ง สี่มันมีคู่ดาวหนึ่ง สามด้วยนะครับผมนะคู่ดาวหนึ่ง สามเนี่ยนะครับคืออุบัติเหตุนะครับนะอุบัติเหตุการทะเลาะเบาะแว้งนะครับผมนะดังนั้นชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ก็ระมัดระวังอุบัติเหตุไปด้วยนะครับผมนะขับรถขับลาในช่วงในช่วงเดือนนี้นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกเนี่ยจนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกสิบห้าธันวาเนี่ยนะครับการขับรถขับลาเนี่ยจะต้องให้ความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะ เมาไม่ขับนะครับผมนะแล้วก็ ต้องขับรถในสภาพที่พร้อมนะครับ ส่วนเรื่องอันนี้เราก็พูดถึงเรื่องการงานการเงินแล้วก็แบบโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับ ส่วนเรื่อง โชคลาภนะครับโชคลาภเนี่ยมาจากเรือนเป็นมา มาจากราศีพฤษภนะครับนะเป็นดาวศุกร์นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ดาวศุกร์เนี่ยมาอยู่ในราศีกันนะครับผมนะมีมาตรฐานเป็นนิจเช่นกันนะครับเป็นมาตรฐานเป็นนิจเช่นกันก็คือคืออับอับโชคนะครับนะยังไม่ค่อยคือถ้าจะถามถึงเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภอะไรตรงนี้ยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้นะฮะวันนี้วันที่สิบเก้าแล้วนะครับดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายเข้ามาเป็นเกษตรในราศีตุลเนี่ยวันที่หนึ่งธันวานะครับผมนะหนึ่งธันวานั้นตรงเนี้ยก็ต้องบอกว่าโชคลาภเนี่ย มาอยู่ในเรือนพันธุก็คือว่า เลขบ้านเลขรถอะไรพวกนี้นะครับผมนะก็จะให้โชคลาภแก่เราแก่คนราศี ราศีกรกฎได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภที่กำลังเข้ามาหานะครับผมนะกำลังเข้ามาหานะก็ต้องบอกว่าเรื่องเงินเรื่องการงานโชคลาภเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่แบบว่าชาวราศีกรกฎก็มีเข้ามาอย่าง เห็นชัดเจนนะครับผมนะอย่างชัดเจนนะครับ แต่อย่างไรที่ต้องระมัดระวังก็คือคู่ดาวหนึ่งสามนะที่เกิดเกี่ยวกับที่เตือนไปเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุนะฮะขณะเดียวกันนะฮะเรื่องความรักนะดาวเสาร์เนี่ยนะครับย้ายไปอยู่เรือนมรณะนะครับดาวเสาร์ย้ายไปอยู่เรือนมรณะนี้ก็คือว่าคู่ครองต้องระมัดระวังเรื่องเจ็บป่วยเจ็บปวดนะครับ พวกสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องกระเพาะอาหารนะครับลำไส้นะครับแล้วก็พวกกระดูกและข้อไว้ด้วยนะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่ชาว คู่ครองของชาวราศีกรกฎอาจจะมีได้นะครับผมนะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะฮะหลังจากที่ราหูเนี่ยย้ายออกไปจากราศีเมษเนี่ยนะครับก็ทำให้ดาวพฤหัสเนี่ยนะครับมาอยู่ที่เรือนกัมมะ นะครับ จะมีผลในแง่ จะมีผลในแง่อย่างไรกับชาวราศีกรกฎก็คือว่าดาวดาวพฤหัสเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องผู้ใหญ่นะครับหรือผู้ให้การสนับสนุนที่มีอายุมากกว่านะครับหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการสอบ อ่าพวกการสอบเข้าศึกษาต่อหรือการแบบรอทุนรออะไรพวกนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่ค่อนข้างดีนะครับนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับเพราะดาวพฤหัสเนี่ยนะครับนะมาเป็นกำลังให้ในเรือนการการงานนะครับผมนะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาการแพทย์นะครับผมนะการศึกษาต่อการหาทุนอะไรพวกนี้หรือแม้ว่าใครที่แบบกำลังมองหาเรื่องอาจะจดจำนองนะครับนะกับ เขาเรียกว่าหาเงินกู้อะไรพวกนี้นะครับกับธนาคารก็มีโอกาสไปได้ไปได้สวยนะครับตรงนี้ก็เป็นจังหวะของชาวราศีกรกฎนะครับผมนะ ก็ นะครับก็ถือว่า น่าจะครบถ้วนบริวารอ่าน่าจะครบถ้วนบริบูรณ์ดีนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการอัปเดตดวงต่างๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ